น้ำตาอาจดูเหมือนสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วมันคือการปลดปล่อยพลังที่ซ่อนอยู่ในใจเรา ที่ทำให้เรารู้สึกจริงๆว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ความเศร้า ความผิดหวัง หรือแม้แต่การสูญเสีย ล้วนเป็นบทเรียนที่แสดงให้เราเห็นถึงความจริงของชีวิต ลองนึกดูสิว่าครั้งสุดท้ายที่เรารู้สึกถึงน้ำตา มันเป็นโอกาสให้เราได้ระบายทุกอย่างออกมา รู้สึกหงุดหงิด หรืออาจจะรู้สึกแค่เสียใจ แต่หลังจากน้ำตาหยดแรกที่ไหลไป มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในใจเรา เราได้ทำความสะอาดจิตใจ ขจัดความเจ็บปวดออกไป และพร้อมที่จะก้าวต่อไปอีกครั้ง เมื่อเราผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ เรากลับรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น มีทักษะในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น ในขณะที่คนรอบข้างบางคน มักมองว่าน้ำตาคือสัญลักษณ์แห่งความอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วมันอาจเป็นก้าวแรกสู่ความแข็งแกร่งที่เราหาได้จากข้างใน คุณเคยตื่นมาในวันที่ผ่านวันเศร้าๆนั้นไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าทำไมฉันถึงยังคงอยู่ เป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทั้งที่เราแทบจะไม่เชื่อว่าก้าวต่อไปจะดีกว่าที่ผ่านมา น้ำตาไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย แต่มันเป็นการเติบโต เป็นการก้าวผ่านความเจ็บปวดด้วยใจที่เข้มแข็งขึ้น อย่ากลัวจะให้มันไหลออกมา เพราะหลังจากที่มันหยุดไหล คุณจะรู้ว่าคุณได้ทำความสะอาดทั้งใจและจิตวิญญาณของคุณแล้ว คุณเคยใช้น้ำตาเป็นแรงผลักดันในช่วงเวลาที่ยากลำบากไหม มาแชร์กันในคอมเมนต์เลย